อะไรทำไม นี่เหรอ ไหนไม่เห็นมีเฮียอะไรเลย
เฮ้ยพี่ฮอก
ว่าไงซอ
ดูผู้หญิงคนนั้นดิ
คนไหนทำไมวะ เชี่ย
แม่งโคตรน่ารักเลยว่ะ
เวลาที่เจออะไรเซ็งๆก็เลยอารมณ์ไม่ดีมันมีแต่ทำให้ใจกระวนกระวายไม่ดีสัก
เฮ้ยซอมันร้องเหรอ
อย่างก็มีเธอนั้นที่เข้ามาทำให้ใจมันเย็นทุกที เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้มันท้อใจไม่มีแก่ใจจะทำเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดีก็ยังเป็นเธอทุกทีที่มาบรรเทาให้มันโล่งใจ
เฮ้ยใช่เหรอ โอ้ยเอาเรื่องอะเนี่ย ไอ้เชี่ย เชี่ย ไอ้เหี้ยเอาเรื่องอะเนี่ย
คนเดียวเท่านั้นเลย สามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป
เชี่ย
แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ
เย็ด เย็ดเกาหลีจัด เกาหลีจัด
มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อย็มีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้า
เย ดเย็ด เหี้ยเท่ว่ะ
ยแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเท่ว่ะ
แต่เธอละกัน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร
เหี้ยบีเท่ว่ะ
ก็คุณทำให้ยิ้มได้ตลอดอ้อใจอยู่ข้างซ้ายไม่ใช่ปอดอ้อและผมเป็น
เย็ด
king คุณเป็น queen อยู่บนปราสาทถ้าคุณหนักผมแค่กอด แน่นอนไม่ใช่ day one และถ้าคุณเป็นกระต่ายผมไม่คืนจันทร์ให้รักเราเป็นตำนานเหมือนกับโรมัน และถ้าคำอธิษฐานมาเป็นจริงขอให้เราได้เป็นแฟนกัน
แค่คุณยิ้มมา ก็ทำให้ใจละลายแค่ได้เจอเพียงสบตาแค่ยิ้มมันก็ใจละลายหายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ
เย็ดเหี้ยต่อร้องเพราะว่ะ
I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลว แค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มเธอช่วยได้แต่เธอ get your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร
แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ
ก็คุณจะไม่ยิ้มจะตลอดอ๋ออยากจะข้างซ้ายไม่ใช่ปอดอ๋อและผมเป็น king กูเป็น queen อยู่บนปราสาทถ้าคุณหนักผมแค่กอด
I love your smile
แน่นอนไม่ใช่เดวันและถ้าคุณเป็นกระต่ายผมไม่คืนจันทร์ให้รักเราเป็นตำนานเป็นกับโรมันและถ้าคำอธิษฐานมาเป็นจริงขอให้เราได้เป็นแฟน
มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอตั้งแต่ไว้
แค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วย
กัน
รอยยิ้มของเธอช่วยได้
แต่เธอ get your smile
ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร
Oh baby love your smile.
เจ๊สอมันใช้ได้ว่ะ เจ๊สอมันสุดยอดว่ะ สุดยอดจริงๆว่ะ
ไม่อยากมันเป็นแม่งเลย ฉันพยายามทำความเข้าใจอะไรที่เธอพูดมา
เชี่ย
แต่ไม่ได้เตรียมหัวใจมาก่อน
โอ้โหเสียงมันหล่อจริงๆเว้ย
เอาจริงๆมันก็คงเป็นใครก็ได้ เป็นใครก็ได้ แต่ทำไมมันต้องเป็นฉันใจเหมือนโดนใครทำร้ายมาทั้งที่มันเอง
มันใช่เสียงไอซอเหรอวะใช่ไหม คือเสียงมันพูดปกติกับเสียงร้องพอร้องเพลงแม่งใช่แม่งต่างอย่างแม่งเสียงแม่งหล่อสัตว์เลยอะ ใช่ไหมเอาเรื่องว่ะ
ก็ผ่านไปตั้งนานแล้วรู้เธอเคยเป็นของใคร
เชี่ยมันเอาเรื่องเว้ย
ก่อนที่คนอย่างฉันมา แต่ทำไมไม่หาให้ไกลกว่านี้เพราะฉันไม่อยากให้มันเป็นเขาเลยคนที่เธอนั้นเคยบอกรักบอกรักแต่เหมือนว่าเธอก็ยังทำเฉยเมยเรื่องที่เธอไม่เคยบอกฉัน Oh, oh. So tell me about how you feeling
เชี่ยหน้าก็หล่อเสียงก็หล่อ ร้องเพลงก็ได้โอ้โหเฮียผู้ชายคนนี้มันสุดยอดเว้ย มันสุดยอดเว้ย
และเธอก็คงไม่รู้ว่ามันรู้สึก
ไอ้หนุ่มคนเนี้ยอายุก็น้อยโอ้โห
ถึงเธอจะบอกเขาว่าไหน Baby why you did it to me Ooh, ooh, ooh. Baby why you did it to me Ooh, Oh, oh. Baby, why you did it to me? ใจทำยังไงมันพูดไม่ออกเลยเธอคงจะหล่นกระวนกระวายทำไมไม่ตอบเลย ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงและก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยตอนนี้เธอจะอธิบายให้ใครมาปลอบเธอ Every time you know that I wish you
เอาเรื่องวะ
เหมือนฉันเห็นภาพตอนที่เขากอดเธอ ถึงจะบอกให้ลืมยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ดี และต่อให้ฉันพยายามเท่าไรมันก็ไม่ได้อยู่ดีช้ำใจเหมือนโดนใครทำร้ายมา ทั้งที่มันเองก็ผ่านไปตั้งนานแล้ว รู้เธอเคยเป็นของใคร ก่อนยังขอที่ฉันมา แต่ทำไมไม่หาให้ไกลกว่านี้ เพราะฉันไม่อยากให้มันเป็นเขาเลยคนที่เธอนั้นเคยบอกรัก แต่เหมือนว่าเธอก็ยังทำเฉยเมยเรื่องที่เธอไม่เคยบอกฉัน Oh, oh. So tell me about how you feeling, you're feeling inside. Let me know your reason, girl, just tell me why. และเธอก็คงไม่รู้ว่ามันรู้สึกยังไง ถึงเธอจะบอกเขาว่านา
เอาเรื่องวะ
ย
พ่อหนุ่มคนนี้
Baby, why you did it to me? Ooh, ooh, ooh. Baby, why you did it to me?
แต่ผมชอบเพลงเนี่ยผมชอบเพลงเนี่ยชอบ เอ็ม วี เพลงเนี่ย
พี่ขอลอก